สวัสดีครับพบกับเรา TRIOVER นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเจอกันกับตัวนี้ฮะตัว RG Freedom Gundam นะครับผม โอเค บอกก่อนเลยว่าต้นคลิปอ่ะเราไม่มีรีวิวคงรีวิวแผนนะ เพราะว่าผมดันทะลึ่งทำคลิปหายนะครับผมก็เลยได้มาเป็นแบบนี้แทนนะครับผม <laughs> ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม โอเค เรามาว่ากันต่อเลยดีกว่า อ่า ตัวนี้ก็ตัว Freedom ฮะ ก็เป็นตัวค่อนข้างฮอตฮิตของภาคซีดเลยนะครับผม เป็นตัวที่ใครๆหลายคนน่าจะชอบฮะ เป็นตัวที่คิระขับเป็นหุ่นตัวที่สองมั่งต่อจากสไตล์นะ ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับผม โอเคครับนี่ก็จะเห็นว่านี่ผมต่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าอันนี้คือยังไม่ตัดเส้นไม่อะไรนะ คือต่อดิบเพียวๆเลยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียวกับตัว Freedom การแยกเฉดสีหรือว่า detail น่าจะมีเยอะกว่าตัว เอช จี แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงตัวนี้เพราะมันคือเกรด RG ครับผม ประสบหลังจากที่ได้ต่อฮะ ก็รู้สึกว่าตัวนี้การต่อค่อนข้างง่ายฮะ ดูเรียบเรียบแล้วก็มีเสน่ห์อ่า detail อะไรก็ค่อนข้างเยอะฮะ จากที่สัมผัสมาตัดเส้นสนุกแน่นอนครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาว่าข้อเสียตัวนี้นะฮะ ข้อเสียตัวนี้นะฮะก็คือตัวนี้เนื่องจากปีกของเขาค่อนข้างใหญ่ฮะทำให้การยืนค่อนข้างยาก แล้วก็การกะ balance ค่อนข้างยากนะครับผม ต้องใช้ตัว Action Base ในการ act ท่าหรือว่า pose ท่าที่มันค่อนข้างอะไรต้องการแบบท่าสวยๆ ต้องมี Action Base นะจะถึงจะดีฮะตัวนี้ก็คือยืนเฉยๆยืนได้ แต่ว่าอาจจะ pose ท่าได้ยากเพราะว่าเนื่องจากปีกมันเป็นตัวถ่วงน้ำหนักชั้นดีเลยครับผม ก็ตัวนี้นะฮะก็จะให้ตัวดาบมาสองอันอ่าปืนหนึ่งโล่หนึ่งครับผมก็ค่อนข้างจะเป็น basic เลยครับผมที่กันดั้มทุกตัวต้องมีนะครับผม เรามาพูดถึงการจัดท่าจัดทางกันดีกว่าครับผมก็ในเรื่องการในโหมดยิงปืนฮะก็ถ้าเราปรับองศาอะไรได้ดีฮะก็ค่อนข้างจะสวยสดงดงามเลยครับผมก็ตามรูปนะครับผมก็จะเห็นได้ว่า detail อะไรมันส่งผลต่ออะไรเขาเรียกอะไรการ act ท่ามากฮะในการถ่ายใกล้หรือไกลฮะมันเป็นผลต่อทางสายตามากฮะโอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดท่าดาบฮะ ตัวนี้ไม่มีการติดขัดอะไรฮะ ไม่มีชิ้นส่วนโล่หรือว่าเขาเรียกอะไรพวกเอวพวกเกาะไหล่มาบังในการแอคท่าฟันดาบนะครับผม ข้อแขนมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีครับผมทำให้จัดท่าจัดทางได้เยอะ แต่ว่าดาบของเขามันยาวอาจจะติดตัวแผกหลังที่ค่อนข้างใหญ่ครับผมต่อไปจะมากางปีกตัว Freedom กันนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวปีกเนี่ยเห็นไหมฮะ ค่อนข้างเรียงสวยเลยฮะผมกางได้ค่อนข้างกว้างฮะ มีวงที่กว้างเลยแหละ กว้างนะไม่กว้าง <laughs> โอเค ก็มุกฮานะ คงไม่ฮาหรอกขอโทษด้วยครับ <laughs> โอเคฮะ มันจะ พอกางปีกแล้วแอนท่าเหมือนเขาบินอ่ะ อ่า ค่อนข้างสวยนะครับผมถ้าเรามี Photoshop ไปตัดต่อใส่ท้องฟ้าอะไรเงี้ย โห ตัวนี้ สวยเลยนะครับผม ตัวปืนที่เอวฮะ ก็ detail ค่อนข้างดีฮะ เอามาจัดท่าจัดทางได้เยอะฮะ มีการเขาเรียกอะไรเก็บตรงด้ามจับอะไรก็ค่อนข้างครบครันนะครับผม พอกางปีกสยายแบบนี้แล้วอ่ะ มันทำให้แบบว่ายืนเท้าเปล่าไม่ได้ต้องมี action base มาช่วยค้ำนะฮะ ก็ เป็นข้อเสียไปแต่ก็เข้าใจแหละเพราะน้ำหนักปีกมันเยอะ แต่ว่าแลกมาด้วยกับว่าความสวยเห็นไหมจะเห็นได้ว่าความสวยอะไรมันแบบเหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะแบบเหมือนถอดจากการ์ตูนมาเลยแบบว่า เปิดโหมดแล้วยิงปุ้มเก็บกวาดเรียบร้อยครับผม <laughs> โอเคฮะ ก็ ความสวยตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงฮะชอบฮอตฮิตเลยแหละตัวเนี้ย ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอบคุณครับ